เอ๋มิราเม้าท์สนั่นในชั้นศาลครูไพบูลย์มีพฤติกรรมแบบนี้ ยังคงเป็นประเด็นร้อนแรงอยู่เลยนะคะ ระหว่างครูไพบูลย์แสงเดือนนะคะ และภรรยาสาวกระต่ายพรรณนิภากับอดีตภรรยาเอ๋มิรานะคะ ที่เกิดการฟ้องร้องไปมา และยังไม่รู้ว่าเรื่องนี้จะจบอย่างไร ซึ่งวันนี้นะคะ วันที่ 8 พฤศจิกายนที่ผ่านมา พวกเขาเผชิญหน้ากันแล้วนะคะ ที่ชั้นศาลจังหวัดเลย โดยฝั่งครูไพบูลย์นะคะ ฟ้องสาวเอถึง 20 ล้านเลยทีเดียว ทางฝั่งครูไพบูลย์และสาวกระต่ายนะคะ เมื่อวานนี้นะคะ มาด้วยรถเก๋งหรู 2-3 คัน พร้อมกับการ์ดอีกหลายคนเลยนะคะ ส่วนสาวเอ๋เนี่ยมาพร้อมกับนายห้างไหทองคำนะคะ ด้วยรถเก๋งหรูหลายคันเช่นกัน อีกทั้งนะคะ มาพร้อมกับรถแห่10 ล้ออีกด้วย ซึ่งวันนี้นะคะ ทางด้านสาวเอ๋เนี่ยก็ได้พูดไว้ว่า ทางเราพร้อมรับคำท้ากล้าสาบานอยู่แล้วค่ะ รอแค่เขาพร้อมวันไหนค่ะ ส่วนวันนี้มาไม่ได้วิตกกังวลเลยค่ะ เพราะหนูพูดความจริง เลยไม่รู้ว่าจะไปวิตกกังวลตรงไหน ซึ่งเรื่องราวมันเป็นแบบนี้นะคะ วันนี้เนี่ยเราเลยพาไปส่องความเคลื่อนไหวล่าสุดของทั้งสองฝ่ายกัน โดยทางอดีตภรรยานะคะ สาวเอ๋มิราเนี่ยได้ออกมาเคลื่อนไหวโพสต์ข้อความว่า วันนี้หนูขอขอบพระคุณอาจารย์ประจักษ์ชัยไหทองคำพี่เบิร์ดพนาป่าเทพ เลิงนกทา พี่ทนายเก่งศรีศิวารารอเฟิร์ม และทีมงานทุกคนที่มาให้กำลังใจเอ๋ เอ๋นึกว่าโลกนี้จะลืมผู้หญิงคนนี้ไปแล้ว ขอบคุณที่ทำให้เอ๋รู้ว่าเอ๋ไม่ได้สู้อยู่คนเดียวทั้งครอบครัวและ FC ที่ส่งกำลังใจมาให้ วันนี้และวันต่อๆไป เอ๋จะสู้ให้โลกรู้ว่าพลังของความดีและความจริงมันมีอยู่จริง ขอบคุณทุกคนจากหัวใจนะคะ พร้อมลงวันที่นะคะ 8 เดือน 11 แล้วก็ปี 64 ปิดท้ายด้วยว่าบทเรียนของชีวิต ต่อมานะคะสาวเอ๋เนี่ยโพสต์อีกว่าสาบานตนต่อหน้าศาลถ้าพูดเท็จขอให้ครอบครัววิบัติมีอันเป็นไป พูดออกมาแต่ละคำคำว่าชิป ลอยมาเต็มหน้าศาลเลย ฟ้องเราแต่ไปนั่งร้องไห้ แอบมองตาฉันฉันเลยยกนิ้วโป้งให้ number one จริงๆ อีกทั้งนะคะสาวเอ๋เนี่ยได้คอมเมนต์เพิ่มเติมอีกว่าทนายเขามองหน้าเราเราก็ยิ้มให้ บัตรทนายถามนิดเดียว ให้สำค่อยบ่ทันเว้าอยู่ก็ได้ ถามอย่างก็ตอบว่าจำบ่ได้ ค่อยละรุ่นหยานทนายค่อยเอาสมุดฟาดเขาเว้าบ่รู้เรื่องหลายก็ได้จบจุดปุด และคอมเมนต์อีกนะคะว่าสคริปต์วันนี้คือผมจำไม่ได้ครับ ในขณะเดียวกันนะคะ ทางด้านครูไพบูลย์เนี่ยได้เคลื่อนไหวผ่าน Facebook ส่วนตัวเอง โพสต์ภาพคู่กระต่ายพร้อมระบุข้อความว่า #ขอบพระคุณทุกความรักและความเมตตาเสมอมา ฟ้าหลังฝนจะงดงามที่สุดครับ พร้อมกับแท็กถึงภรรยาสาวนะคะ Facebook ของกระต่ายพรรณนิภา อีกทั้งนะคะยังติดแฮชแท็กอีกว่า #ขอบคุณที่ไม่ปล่อยมือกันนะครับ